สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC แฟนช่องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับแนวทางวันที่ 11 เดือน 11 พ.ศ. 2566 ครับ เด่น เซียนขอนแก่นก็ เน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับ เฉพาะกิจหน่อยมัดรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ 11 เดือน 11 นะครับเซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 10 เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ ประจำวันที่ 10 นะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลย สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 10 เดือน 11 พ.ศ. 2566 เด่นวิ่งรูด 1 กับ 0 นะครับ เด่นวิ่งรูด 1 กับ 0สำหรับ 1 กับ 0 นะครับ เบิ้ลก็คือ 1100 นะครับ จับคู่ชุดเด่นนะครับ101 ชุดนะครับ101 ชุด แล้วก็มาเบิ้ล1100สำหรับ วิ่งรูดนะครับ ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วิ่งรูด 1 วิ่งรูด 0 เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 0สำหรับวิ่งรูด 1 นะครับ ก็คือ จับคู่นะครับ วิ่งรูด 1 จับคู่ 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 นะครับสำหรับวิ่งรูด 0 นะครับก็ 0 3 0 4 0 5 0 6 แล้วก็ตามมาด้วย 07 นะครับ สำหรับ เด่นวิ่งรูดนะครับ จับคู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวเจาะเน้นๆก็คือ 1 3 1 4 1 6 1 7 แล้วก็ 1 เด่นวิ่งรูด 0 คือ 0 3 0 4 0 6 แล้วก็ 07 นะครับสำหรับ เซียนขอนแก่นก็ เจาะ ไปให้เป็นที่เรียบร้อยส่วน เซียนขอนแก่นลืมไปนะครับ เน้นนะครับ 4 คู่หน้ากับ เน้นๆนะครับ 4 คู่ท้ายนะครับสำหรับตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนนะครับกันทุนนะครับตรงกลาง สำหรับมาดูไปแล้วพร้อมๆกันเลยนะครับมาดูไปพร้อมๆกันเลย สำหรับ เลข บนนะครับลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์นะครับบน318ล่าง37นะครับก็ ล่าง37บน318ล่าง37ก็เข้าไปที่วิ่ง1นะครับเข้าไปที่วิ่ง1ลาวสตาร์นะครับ เข้าวิ่ง1จับคู่นะครับจับคู่ เซียนขอนแก่นจับคู่ไปที่17นะครับมา18แต่เขาเข้าที่วิ่งรูด1นะครับ เข้าไปที่วิ่งรูด1 <coughs> นะครับ สำหรับ นะครับ มาดูนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป มาดูกันเลยนะครับสำหรับ เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจบนนะครับ692ล่าง27วันนี้ <coughs> เฉพาะกิจหลุดไปนะครับก็มาตามกันต่อนะครับนอยรอบพิเศษ บนนะครับ820ล่าง00นะครับ820ล่าง00ส่วนบนก็เข้าไปที่ วิ่ง0นะครับ เข้าไปวิ่ง0นะครับ นะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับ เซียนขอนแก่นนะครับวัน ต่อไปนะครับเป็นนอยรอบพิเศษนะครับ820ก็เข้าวิ่งรูด0นะครับ พิเศษนะครับเข้าวิ่งรูด0นะครับ พิเศษเข้าวิ่งรูด0บนนะครับ19ประตูก็สามารถนำไปเล่นได้ทุก หุ้นทุกหน่วยนะครับ เล่น19ประตูส่วนนอยรอบ พิเศษนะครับล่างก็คือ0 0นะครับก็เข้าไปที่วิ่ง0อีกนะครับ พิเศษนะครับพิเศษ ส่วน20นะครับก็ นะครับสำหรับ พิเศษนะครับ00ก็เข้าไปที่00นะครับพิเศษ ก็ยินดีด้วยนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็มาดูกันต่อนะครับหน่อยรอบปกติบนนะครับ บน670นะครับ670นะครับแล้วก็ ล่าง117นะครับ ปกติก็เข้าไปที่วิ่ง7วิ่ง0นะครับปกติ เข้าไปที่วิ่ง0นะครับ จับคู่นะครับ07นะครับบน607นะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับให้07มา70นะครับ ส่วนล่างนะครับ17นะครับก็เข้าไปที่วิ่ง1นะครับหน่อยรอบปกตินะครับ หน่อยรอบปกติเข้าไปที่วิ่ง1นะครับล่าง เจาะเน้นๆไว้ที่17นะครับ ปกติ บนนะครับ70ให้07มา70นะครับ ปกติเข้าไปที่70บนล่าง17มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ17นะครับรอบปกติเข้าไปที่17นะครับยินดีด้วยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC แฟนช่องนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ VIP นะครับ VIP บนนะครับ479ล่าง42วันนี้หน่อยรอบ VIP หลุดไปนะครับหน่อยรอบ VIP หลุดไป เราก็มาตามกันต่อนะครับ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับก็ บนนะครับ879ล่าง08แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งรูดศูนย์นะครับ วิ่งรูดศูนย์ โอเคนะครับเข้าไป ลาวนะครับ เข้าไปที่08นะครับเข้าวิ่ง0นะครับ จอดเซียนขอนแก่นจอดถึง07นะครับไม่ถึง08นะครับ สำหรับลาวพัฒนาก็เข้าวิ่งรูดศูนย์เข้าวิ่งรูดศูนย์นะครับก็มา08ยินดีด้วยนะครับเข้าวิ่งรูดศูนย์เหมือนเดิมนะครับลาวพัฒนา สรุปนะครับสรุปผล <coughs> ลาวสตาร์นะครับ <coughs> ก็เข้าไปที่วิ่งรูด1นะครับก็ยินดีด้วยนะครับเข้าวิ่งรูด1นะครับส่วนเฉพาะกิจนะครับ ก็หลุดไปนะครับวันนี้ เฉพาะกิจหลุดไปนะครับสำหรับ FC แฟนช่องนะครับ ก็ มาน้อยรอบพิเศษนะครับก็เข้าวิ่งศูนย์นะครับเข้าวิ่งศูนย์อีกเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าใครมี ทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้นะครับก็ส่วนตัวจอดเน้นๆก็00นะครับน้อยรอบพิเศษก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนน้อยรอบปกตินะครับก็ บน670นะครับ ยินดีด้วยกับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆ FC ทางช่องนะครับ มาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลย นะครับ มาดูกันต่อ มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันที่11นะครับวันที่11เดือน1เดือน11นะครับตัวที เดือน11พ.ศ. 2566นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่น นะครับเด่นวิ่งรูดนะครับไปที่8กับ7นะครับจับคู่ชุดเด่นกับ8 7 1ชุดนะครับ8 7 1ชุด ส่วนเบิ้ลก็คือ8 8 7 7นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูด7วิ่งรูด8นะครับเซียนขอนแก่นก็ เน้นให้ไปที่วิ่งรูด8นะครับ สำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้เหมือนเดิมนะครับนำไปเล่น19ประตูได้เหมือนเดิม สำหรับเด่นวิ่งรูด8นะครับจับคู่นะครับไปที่8 0 8 1 8 2 8 3 8 4นะครับจับคู่ก็คือเด่นวิ่งรูด8นะครับ8 0 8 1 8 2 8 3 8 4นะครับ ส่วนวิ่งรูด7นะครับก็จับคู่ไปที่7 0 7 1 7 2 73 และตามมาด้วย 74 นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ FC แฟนช่องท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางก็แวะมารับแนวทางมาดูแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับเข้าไปในช่อง YouTube นะครับพิมพ์นะครับบอยไม้สระอี ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีตัวทหารสระอีแล้วก็จุดนะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel นะครับ BT Channel นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็ วันนี้นะครับก็จะมาเจาะเน้นจับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป แนวทางของเซียนขอนแก่น ก็จะมา จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็มาดูนะครับ สำหรับเจาะเน้นๆนะครับวิ่งรูด8เจาะเน้นๆไปที่80 81นะครับ ส่วน81แล้วก็83 84นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ มี นะครับสำหรับ วิ่งรูด7นะครับ จับคู่นะครับไปที่70 71 73แล้วก็ตามมาด้วย74นะครับ สำหรับตรงกลางนะครับตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุนนะครับกันทุน นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาดูกันเลย สำหรับเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่11เดือน11พ.ศ. 2566นะครับเด่นวิ่งรูด8นะครับ เด่นวิ่งรูด8รอง7นะครับจับคู่ชุดเด่นเท่ากับ1ชุด87นะครับส่วนเบิ้ลก็คือ88 77นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับทางช่องนะครับ ถ้าใครติดตามใครตามแนวทางเซียนขอนแก่นนะครับก็จะมองเห็นได้ว่านะครับ แนวทางเซียนขอนแก่นก็มีเข้าทุกวันเหมือนกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางก็เข้ามารับแนวทางได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ขอเพียง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องจัด ถ้าชอบก็จัดนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็สามารถ ที่จะ นำเลขเด่นวิ่งรูด มาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ FC แฟนช่องได้มีแนวทางในการตัดสินใจ ในการลงทุนนะครับ วันนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ